ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับ เนื้อที่2ไร่3งาน34ตารางวานะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าเราตรงไปด้านหน้านี้จะออกถนน304นะครับระยะทาง 3.5 กิโลนะครับ3กิโลครึ่งนะครับมันจะออกไปได้2ทางนะครับ ถ้าไปด้านขวามือนะครับจะ3กิโลครึ่งนะครับแต่ถ้าไปด้านซ้ายมือจะ4กิโลครึ่ง นะครับจากตรงนี้ไปตลาดอุดมสุขนะครับ นิคมบ้านโคกอุดมนะครับ จากตรงนี้ไปนิคมบ้านโคกอุดม นะครับระยะทาง6กิโลนะครับ แล้วไปตลาดอุดมสุขระยะทาง7กิโลเท่านั้น นะครับ พื้นที่นะครับ ของเรานะครับจะติดถนนเส้นนี้ นี่เลยนะครับถ้าไปด้านนี้จะไปเขื่อนทิพดินนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็เขื่อนอธิบดิน นะครับแล้วก็ไป สระแก้วไปได้หมดเลยนะครับ ที่ดินของเรานะครับ จะติดถนนเส้นนี้ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก6 เมตร นะครับ ติดถนนเส้นนี้ประมาณ6เมตร นะครับเดี๋ยวถ้ามีคุณท่านใดที่สนใจนะครับก็จะ มารางวัดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงด้านในนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ ขอบเขตที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายนะครับ ตั้งแต่มุมเสาไฟต้นนี้นะครับแล้วก็ยาวมา6กว้างมา6เมตร นะครับแล้วก็ลึกเข้าไป นะครับ ลึกเข้าไปนะครับเดี๋ยวชมให้จบนะครับถึงจะเข้าใจรายละเอียด นะครับ นี่นะครับก็จะยาวเข้าไปนู่นเลยนะครับแล้วก็ แปลงสวนมันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินลงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะรก ขอบเขตของเรานะครับก็ตั้งแต่ เสาไฟต้นนี้นะครับ เสาไฟต้นนี้แล้วก็กว้างไป6เมตร นะครับแล้วก็ยาวเข้าไป นะครับยาวเข้าไป ค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับ ยาวเข้าไปนะครับแล้ว ด้านใน จะไปกว้างด้านในนะครับก็คือ โฉนดคุดแดงนส4จ นะครับโฉนด3ใบนะครับ ตรงนี้เป็น รีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ทชั่วคราวนะครับ แปลงด้านหน้าตรงนี้นะครับเนื้อที่1ไร่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเขา ทางคุณพี่เจ้าของ นะครับเขาขายไปนะครับขายไปแล้ว นะครับคงเหลือ2ไร่3งาน นะครับ2ไร่3งาน34 ตารางวาเนี่ยนะครับที่ต้องการจะขาย เข้าไปด้านในนะครับก็จะมี โรงงานนะครับเป็นโรงงาน มีห้องพักห้องเช่า นะครับแล้วก็ไปเขื่อน ที่ประดินนะครับไปได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาไป อีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะให้ชมรูปแปลงนะครับจะได้เข้าใจรายละเอียด นะครับ นี้นะครับ แปลง3งานนะครับ34 ตารางวาเนี่ยนะครับก็ ตั้งแต่หน้าถนนนะครับแล้วก็เนี่ยที่มีต้นไม้เนี่ยนะครับ ต้นไม้เนี่ยนะครับแล้วก็ยาวไป นู่นเลย นะครับยาวไปจนถึงต้นไม้สูงๆนู่นนะครับ แล้ว ไอ้แปลงสวนมันตรงนี้นะครับอีก2ไร่นะครับล็อกละไร่ก็คือใช่นะครับตั้งแต่หัวมุม รีสอร์ท นะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวบัตรขอ พาไปชมด้านนู้นนะครับ พาไปชมด้านนู้นเพราะว่าฝั่งนี้ มันยังไม่เห็นหลักเขต นะครับ แต่แปลงนี้นะครับเนื้อที่3งาน34 ตารางวานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับตอนนี้วางรูปแปลงให้ท่านรับชมก่อน นี่นะครับรูปแปลงนะครับจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับที่วงสี เหลืองๆไว้ แปลงนี้นะครับ3งาน นี่นะครับ3งาน34 ตารางวานะครับ3งาน34 ตารางวา แล้วก็แปลงนี้กับแปลงนี้นะครับล็อกละ1ไร่ นะครับล็อกละ1ไร่ นี่นะครับ เป็นล็อกละ1ไร่นะครับ นี่นะครับเป็นล็อกละ1ไร่อย่างนี้ นะครับ นี่เลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ จะมาใหญ่ด้านในอย่างนี้นะครับ แปลงด้านหน้าตรงนี้ที่ติดถนนนะครับทางคุณพี่เจ้าของเขาขายไปแล้ว นะครับแล้วเหลือ3แปลงนะครับ3แปลงนี้ แปลงละไร่2แปลงนะครับแล้วก็แปลงนี้3งาน34ตารางวา นะครับรวมแล้วได้2ไร่3งาน34ตารางวา นะครับ ตั้งอยู่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับรูปแปลงจะเป็นอย่างนี้ นะครับ2ไร่3งาน34ตารางวานะครับ ตรงนี้คุณพี่เจ้าของนะครับ ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ไร่ละ500,000 บาท นะครับไร่ละ500,000 บาทแล้วก็ ออกไปจากแปลงเนี่ยนะครับ ไปถนน304นะครับระยะทางเพียงแค่3 กิโลกว่าๆนะครับ แล้วก็อยู่หลังเครือ สหพัฒน์ กบินทร์บุรีนะครับ ตลาดอุดมสุขไม่ไกลนะครับเพียงแค่ 5-6 กิโลเท่านั้น นะครับ ที่ดินโซนนี้นะครับถ้าเป็นแปลงใหญ่ๆนะครับก็อยู่ ประมาณไร่ละ500,000นะครับแต่อันนี้ เป็นแปลงเล็กนะครับ ทางเจ้าของขายไร่ละ500,000 บาทเช่นกัน นะครับ นี่นะครับขอบเขตของเราก็ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับหัวมุมกำแพงตรงนี้ นะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นนะครับหาทิวไผ่ นะครับหาทิวไผ่นู่นเลยแล้วก็ไปนู่น นะครับไปหา แปลง3งานนะครับแล้วก็ยาว ตรงไปนี่นะครับ แล้วก็แปลง3งานของเราก็จะออกไปหน้าถนน แปลงนี้นะครับที่ คุณพี่เขาขายไปนะครับแปลงนี้เขาไม่ได้ขายนะครับเขาขาย แค่แปลง3งานยาวไปนู่นนะครับแล้วก็มานี่แล้วก็ ตัดขึ้นไปนู่นนะครับ ไอ้ที่เป็นทางเดินตรงนี้ก็อยู่ใน แปลงของเรา นะครับตรงนี้ไม่ระบุทางนะครับก็คือของเราจะชนกำแพง ของเพื่อนเนี่ยนะครับของรีสอร์ทเนี่ย ไปนู่นเลยนะครับไปหาทิวไผ่นะครับสุดสวนมัน นะครับปัจจุบันตอนนี้เนื้อที่ตรงนี้2ไร่ ล็อกละไร่2ล็อกเนี่ยนะครับให้เขาเช่าอยู่ นะครับแล้วก็ล็อกยาว3งาน34ตารางวา นู่นเลยไปนู่นเลยนะครับ คุณท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ โทรมานะครับเบอร์ 098 007 5266 098 007 5266 นะครับหรือ 061 321 5668 นะครับ 061 321 5668 นะครับ ตรงนี้ก็คุณท่านใดที่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่า ต้องการซื้อที่เก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานก็ลอง แวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ขึ้นตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตรงนี้ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ด้านท้ายแปลง ตรงนู้นก็มีเพื่อนบ้านนะครับนู่นนะครับ แล้วก็ติดถนนลาดยางด้วยนะครับ ก็คุณท่านใดที่สนใจก็แวะเวียนเข้ามาชมได้ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเส้นทางนะครับ บัตรจะลงใต้คลิปวิดีโอนี้ใต้ไลฟ์นี้นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ มันสามารถไปออกได้หลายทางนะครับรถสัญจรวิ่งค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็คุณท่านใดที่สนใจก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ นะครับ ในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรง นะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้บัตรขอจบที่ดิน2 ไร่ 3 งาน 34 ตารางวา ตั้งอยู่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ